พูดที่สะพานบอกเดี๋ยวจะอ้วก
<laughs>
เดี๋ยวอ่ะ
อากาศดีไหมล่ะ แล้วที่สำคัญคืออะไรวะ เรือเร็วไม่เร็วอ่ะ
โนจ้า
นี่นี่นี่
ไม่เอาไม่จ้า
อุ๊ย ทำไมน้ำอุ่นเฉยเลย
ไม่จ้า
ไม่ต้องกลัว
น้องบอกน้องบอกว่า อันนี้ตัวน้อง อ๋อของยอด
เดินถึงริมน้ำ นี่หนูอยู่ทางขึ้น หนูอยู่ทางขึ้นตรงที่เราขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วที่พี่ดวงซื้อของอะไรนะ สังฆทานอะไรนะ
คนเยอะไหมคะชื่นใจ ฮะ สาวมอน สาวมอนขา ยิ้มเลยค่ะ สาวมอนอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
แซลมอนเหรออยู่ที่ไหนนะพ่อ
สะพานมอญค่ะ สังขละบุรี
สะพานมอญจ้า
สังขละบุรี พี่จิ๊บขาพี่จิ๊บพี่จิ๊บ
ค่ะบุรีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อะไรมาเอ่ย โอ้ ไข่ลวก
ไอ้ลวกมาแล้ว
ไข่ลวกกับ
พี่สั่งร้อนหรือเปล่าพี่สั่งร้อนหรือสั่ง
ชาโกโก
อ๋อสั่งเย็น
้
โกโก้จ่ายตังค์น้อยยังคะ อันนี้ไข่ลวกคุณพ่อหรือเปล่าคะ
อืมขอกินด้วยนะขอ
ฮะ ฮะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
กินด้วย
หนูกินด้วย
ห้าสิบเหรอคะ
แค่ไข่แดงแตกก็หิวแล้วอ่ะ
คนเยอะไหมลูกดูดิ พระมาบิณฑบาตใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ยืนสะบัดเต็มเลย
เต็มเลย แล้ว
ไม่ใช่คนเยอะนะพระเยอะ
ไปเยอะ แล้ววันนี้ชื่นใจมาสะพานมอญยังไงคะ ด้วยวิธีการ
นั่งเรือมาเลย
เรือ
ทุกคนเชื่อเราไหมว่าเราเกือบอ้วกเลย
<laughs> เพราะว่าอะไร นั่งเรือหางยาวครั้งแรก
เออ ใช่นั่งเรือหางยาวครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
มันแบบมันมันอั้นไม่อ้วกอ่ะมันแบบ
แต่ทำไมพอดีได้คุณพ่อช่วยกอดเอาไว้ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยแบบ
ไม่อ้วก
แต่นั่งเรือนิดเดียวสั้นๆนะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอน
แป๊บแป๊บเดียวมาถึงงานคง
เดี๋ยว อย่างนั้นเดี๋ยวตอนกลับชื่นใจถ่ายตอนนั่งเรือให้เพื่อนๆดูนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยว ชื่นใจกำลังมุดใต้
พ่อคุณพ่อคะ
สะพานแล้ว
คุณพ่อถ่ายรูปหน่อย
ชอบไหมคะชอบไหมคะ เรือหางยาวไหม
กลัวป่ะ
เรือหางยาวก็
ที่นอนชื่นใจอยู่ตรงนู้นเอง เฮ้ยปลาขึ้นเหรอ
อ้าวมันกันตัว
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้แหละค่ะพี่
โอเคครับ
พี่ตรงนี้ลึกไหมครับ
ก็ถ้าเป็นร่องน้ำก็เกือบยี่สิบเมตรนะครับ
โอ้โหเกือบยี่สิบเมตรเลยเหรอ
ถ้าริมริมอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ไม่ค่อยลึก <laughs> ก็มันเป็นเป็นทางราบลงมาเลยครับ
เป็นทางลาดลงมาใช่ไหม
ครับผม
ผมว่ายน้ำได้ไหม
ได้ครับเล่นได้ครับ
เขามีตะคองตะข่ายอะไรดักปลาไหม
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหม
เขาจะมาจับช่วงเย็นๆ
อ๋อ
ประมาณเช้าก็ก็จะเก็บครับผม
อ๋อ ชื่นใจเล่นน้ำกับพ่อไหมล่ะ
ไม่เล่น
แต่น้องมีเชือกชูชีพนะ
เนี่ยน้ำตื้นนะน้อง ไม่เล่นค่ะโอเคค่ะ ไม่มีใครบังคับเราได้นะ